โอกาสหน้าพี่จะมาใหม
จากบทเพ่ลงลูกทุ่งที่ดังก้องฟ้าเมืองไทย ของชาตรีศรีชน อาจทำให้หลายคนนึกถึงความทรงจำในอดีต เรื่องราวความรักของหนุ่มเมืองกรุง กับสาวงามวิไลแห่งท้องทุ่งผักไห่ อำเภอผักไห่ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกัน เล่าขานตำนานชีวิตแห่งท้องทุ่ง สืบสานประเพณีสงกรานต์ วัฒนธรรมอันดีงามของไทย เพลิดเพลินกับเส้นทางสายน้ำ ล่องเรือดูปลา ชมตลาดร้อยปีลาดชะโด อิ่มอร่อยกับอาหารที่ทำจากปลา ของดีของเมืองผักไห่ และร่วมกัน ตามหาสาวงามวิไล ในงานสงกรานต์ผักไห่ ตามหาสาวงามวิไล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันศุกร์ที่ สิบสาม เมษายน ณ เวทีการประกวด หน้าเทศบาลตำบลผักไห่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอกาสหน้าพี่จะมาใหม่ไม่ลืมคนชื่อวิไล บ้านผักไห่อยุธยา แม่คุณคนสวยพี่จะมาช่วยทำนา